นี่เสือเป่งนะครับก็อยู่ที่สีลมซอย4นะครับ เป็นย่าน entertainment นะครับ ของชาวสีม่วงนะครับที่ไม่ใช่แค่ดัง ระดับประเทศนะครับแต่ดังระดับโลกเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับมีอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็น โกโก้บอยนะครับหรือว่าจะเป็นสถานค้าบริการผับบาร์คลับนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับเจ๊อีเกิลนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่า ตัวแม่นะครับแห่งวงการ drag queen นะครับ ก็ เชิญติดตามชมนะครับ กับสวัสดีครับพี่อีเกิล
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ก็ได้ตัวแม่นะครับของวงการ นางโชว์นะครับ
เรียกยายดีกว่าเนาะ <laughs> เลยรุ่นตัวแม่ไปแล้ว
ครับคือนอกจากเนี่ย พี่อีเกิลจะมาตีแผ่เขาเรียกว่ามุมมืดของชีวิตนางโชว์นะครับ ซึ่งพี่อีเกิลเนี่ยเป็นนางโชว์ที่ร้านแห่งหนึ่งที่สีลมนะครับ
ใช่ค่ะ
เราพูดชื่อร้านได้ไหมหรือว่าไม่พูดดีกว่าที่จูปิเตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง
ก็ได้ค่ะได้
เป็น top top เป็นร้านที่ top top ในวงการของเกย์ของ
ใช่
drag queen เลยก็ว่าได้
อือหือ
นะครับผมแล้ว อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือพี่อีเกิลเขามีความกล้าหาญอย่างมากนะครับเพราะว่าพี่อีเกิลแกติดเชื้อ HIV ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่
มีความกล้าที่จะมาตีแผ่ให้ผู้คนได้รับฟังนะครับเพื่อที่เป็นวิทยาทาน เนาะแต่ก่อนที่ เราจะไปเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง HIV นะผมอยากขออนุญาตให้พี่อีเกิลเนี่ย เล่าพื้นเพของตัวเองก่อนว่าเป็นคนที่ไหนนะครับครอบครัวเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อายุด้วย
ก็คือเกิ้ลนะคะตอนนี้อายุ40ปีแล้ว
ครับหัวหน้าเด็กมาก
ตอนนี้40ปีแล้วเป็นคนพื้นเพจังหวัดระยองนะคะเกิดแล้วก็โตที่จังหวัดระยองแต่ว่าออกมาทำงานเนี่ย ออกมาจากบ้านก็คือเรียนไม่จบ จบม.3 ปุ๊บก็คือออกจากบ้านมาหางานทำเลย ก็ระหกระเหเร่ร่อนจนกว่าจะเจออาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่รักก็ช่วงในประมาณปี 2545
2545นะครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ประมาณ 2545 ก็เริ่มมาทำงานโชว์แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อย
ครับ ครับถ้านับแล้วเนี่ยพี่เกิลเป็นนางโชว์เนี่ยมาก็เกือบ20ปี
ๆคือก่อนหน้านั้นจะเป็นแดนเซอร์ผู้ชายก่อน
เริ่มจากเป็นแดนเซอร์ผู้ชายก่อน
อ่าฮะเป็นแดนเซอร์ผู้ชายก่อนแล้วคนขาดเขาก็เลยให้เราออกมาเป็นนางโชว์
ครับ
อ่า
คราวนี้ถ้าเป็นนางโชว์นี่ประมาณกี่ปีอะครับพี่
เออสิบ 10 ปีขึ้น10 กว่าปีประมาณ16-17 ปี
16-17 ปีนี่ต่อเนื่องเลยไหมครับ
ไม่ต่อเนื่องค่ะมันจะมีช่วงระยะเวลาที่หายไป ก่อนหน้านี้ประมาณ6 ปีค่ะแล้วก็เพิ่งกลับมาได้เมื่อช่วงเดือนธันวาปีที่แล้วก็ได้กลับมาโชว์อีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างที่
ครับ
คือบางคนถ้ายังไม่รู้นะคะเกิ้ลเนี่ย เป็น HIV แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยหลังจากที่หายหน้าไปนะคะ ช่วง6 ปีที่หายหน้าไปก็คือไปรักษาตัวด้วยแล้วก็ไปอยู่ในมุมของตัวเองจนวันหนึ่งเราพร้อมกลับมาทำงานเนี่ยก็เลยได้กลับมาเมื่อช่วงเดือนธันวาคมวันที่12เดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ครับคราวนี้ถ้าพูดถึงครอบครัวพี่อีเกิลเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ไหมว่าเขาเป็นเหมือนชนชั้นกลาง
อ่าฮะใช่ค่ะที่บ้านจะแบบไม่ใช่คนรวยแล้วก็ไม่ใช่คนจนเราก็ไม่ได้ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆ
ก็คือ ครับ ครับ
แต่เพียงแค่ว่าพ่อแม่เราแยกจากกัน
อ่าฮะครับ
แยกทางจากกันตั้งแต่เราเด็กๆทีเนี้ยมันก็เกิดประเด็นว่า พ่อจะเลี้ยงหรือว่าแม่จะเลี้ยง
อ่าครับ
เราก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเราอยู่กับพ่อไม่ได้แหละเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาไปมีครอบครัวใหม่ มันทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยเราแปลกแยก เราก็เลยออกมาใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง
ครับ
ซึ่งพ่อเนี่ยเขาจะไม่ได้ happy ที่เกินเป็นแบบนี้ในณช่วงเวลานั้นนะแต่ช่วงเวลานั้นคือโอเคเราเป็นอะไรก็ได้เขาก็เห็นแล้วนะว่าเราสามารถดำรงชีวิตอย่างนี้ได้
อืม ครับ ครับ
อ่าฮะ
คราวนี้ในแง่รสนิยมทางเพศเนี่ยพี่อีเกิล identify ตัวเองเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรหรอ
เป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นไบหรือเป็น
ไม่จำกัดเพศได้ไหมเพราะว่าเกิ้ลน่ะ
ได้ได้ครับพูด
ไม่ได้มีความอยากจะสวยเป็นผู้หญิง
แบบเรียว ครับ
ไม่ได้อยากที่จะมีหน้าอกหรือว่าไปแปลงเพศ
ครับ
เกิ้ลก็มีความ happy กับการแต่งตัวตอนนี้คือไว้ผมยาวประมาณเนี้ย
อ่าฮะครับ
เพื่อที่จะเอาไว้ทำงานก็คือรวบผม
อ่าฮะ
อ่าฮะแต่ว่าก็ไม่มีหน้าอก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยในร่างกายเราก็
ครับ
happy กับการแต่งผู้ชายแต่ว่าเหมือนผู้ชายผมยาวอ่ะ
อ่าอ่าครับ
อ่าฮะเราก็ไม่
แล้วที่ผ่านมาคือมีแฟนที่เป็น
ที่ผ่านมามันก็มีหลายรูปแบบเป็นแฟนที่เป็นผู้ชายแท้
ครับ
แล้วก็เป็นมีแฟนที่เป็นเกย์เพราะว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่เราแบบว่าเราก็ตัดผมสั้นด้วยความเบื่อความรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แต่งเป็นเกย์
อืม
เราก็เลยมีแฟนเป็นเกย์
คราวนี้ อย่างเสือเป๋งเนี่ยเคยอยู่ต่างประเทศนะครับเราจะแบ่งเขาเรียกว่าคนที่ทำโชว์อย่างเงี้ยต่างประเทศจะเรียกว่าเป็น drag queen ซึ่งก็จะต่างจากคนที่เป็นสาวสองหรือเป็น transgender ที่จะเป็นแบบ
เป็นแดรกควีน อ่าฮะ
แนว Miss Tiffany อย่างเงี้ยครับคราวนี้ในเรื่องของ วงการโชว์เนี่ยที่พี่อีเกิลทำมา10ปีเนี่ย เสี่ยวเป่งอยากให้พี่เกิลช่วยตีแผนนิดนึงว่ารายได้เนี่ยมันพอที่จะเลี้ยงตัวเองหรือพอที่จะเลี้ยง ครอบครัวอะไรยังไงบ้างครับ
รายได้ของนางโชว์อันนี้ในแต่ละที่นะคะ ถ้าอย่างสมมุติว่าถ้าเป็น theater เขาก็จะให้อีก rate ราคาหนึ่ง ถ้าเป็นงานที่เรารับ job ตามผับตามบาร์อะไรเงี้ย ก็จะอีก rate ราคาหนึ่งมันแล้วแต่ว่าเราดีลกับสถานที่ ก็ถ้าอย่างตัวเกิลเองเนี่ยสำหรับรายได้นะ กับการทำโชว์ในผับ ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นในบาร์เกย์เนาะ
ครับ
ก็ ถือว่าเป็นในระดับหนึ่งที่เราพึงพอใจ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราว่าเรื่องรายได้เนี่ย เราทำงานแล้วเรา happy รายได้เลี้ยงตัวเองได้ อือฮะ
อ่าครับ
ในระดับหนึ่ง
อ่ะถ้าถามตรงๆเลยคืออย่างเสี่ยวเป๋งเนี่ยเคยทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับคนทำงานออฟฟิศเนี่ยส่วนมากก็ถ้าไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐาน หรือว่าร่ำรวยเนี่ยเราก็จะหวังว่าสามารถที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถได้คราวนี้ใน10ปีที่พี่คลุกคลีกับวงการนางโชว์ drag queen เนี่ยมันมีคนที่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปจนถึงว่ามีรายได้แบบเป็นขั้นแบบผ่อนบ้านผ่อนรถเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้มีไหมครับ
อือฮึ มีค่ะมีหลายคนมากที่ไปถึงจุดนั้นนะคะ
ครับ
อย่างยิ่งเป็นพวกเพื่อนๆที่อยู่ตาม theater เนี่ยเขาจะมีการลงไปถ่ายรูปกับลูกค้า ซึ่งลูกค้าเนี่ยเป็นพวกทัวร์จีนทัวร์ต่างชาติมาลงอย่างทิฟฟานี่อากาซ่าอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นนะเขาจะได้เขาเรียกว่าค่าถ่ายรูปเยอะมากเดือนหนึ่งอ่ะ คือแบบ เฉพาะที่เขาทำหน้าก็เป็นแสนเป็นล้านกันแล้วว่าเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากเลยกับการที่เขาจะมีบ้านมีรถ
อืม อ่าครับแต่คราวเนี้ยพี่อีเกิลมองว่าคนที่เป็น drag queen กับคนที่เป็นเหมือนกับ Miss Tiffany ที่เป็นสาวสองที่สวยเนี่ย
อือฮึ
รายได้หรือว่าวิชาชีพของการโชว์เนี่ยมันต่างกันไหม สำหรับคนที่ไม่รู้อย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยไม่รู้เนี่ย
เอ่อ
แปลว่าคนสวยเท่านั้นไหมที่แปลงตัวเองแล้วทำนมแล้วถึงจะมีรายได้ขนาดที่ว่าเราบอกว่าผ่อนบ้านผ่อนรถได้
อือฮึ มันก็ไม่เหมือนกันสำหรับ drag queen ที่ทำงานในผับเล็กๆ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย drag queen น่ะเขาจะอยู่ในที่ที่เป็นที่ของเขา
ครับ
ส่วน transgender ที่เป็นสาวประเภทสองสวยๆเลยเนี่ยเขาจะเรียกเป็นนางโชว์ใช่ไหม
ครับ
เขาก็จะอยู่ในตาม theater หรือว่าไปบินไปโชว์เมืองนอก
ครับ
แท็กไต้หวันเกาหลีอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะดีลกันไปเนาะทีเนี้ยคนที่ประสบความสำเร็จทั้งสองฝั่งนะทั้ง drag queen แล้วก็ transgender เนี่ยมันมีทั้งหมดค่ะมันอยู่ที่ตัวบุคคลความสามารถด้วยหนึ่งความสามารถถ้าความสามารถเราดีเป็นที่ถูกตาต้องใจของคนดูแล้วก็ของนายจ้างเขาก็จะจ้างงานเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ย ของเกิ้ลเนี่ยพูดในฐานะของเกิ้ลเองเนาะว่างานที่เกิ้ลเคยทำช่วง peak ๆรุ่งๆเลยเนี่ยวันหนึ่งเกิ้ลรับงาน3ที่ก็คือมีที่ประจำ ที่แล้วก็มีที่เสริมอีก2ที่ อ่าฮะเราก็จะได้เนี่ยรายได้3ที่
อืม
มันก็จะบวกกันเข้าไป
ครับ คราวนี้ ตรงคอนเซ็ปต์ของเพจเราเนี่ย มุมมืดของคนที่เป็น drag queen เนี่ย เนื่องจากว่า อาชีพเราเนี่ยต้องทำงานในคลับในบาร์แล้วก็อยู่กับ คนกลางคืนตลอดเนี่ย พี่อีเกิลมีมุมมืด อะไรที่ เราเห็นเพื่อนๆในระยะเวลา10 ปีมาเนี่ย มันเป็นคนส่วนมากไหมที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จแล้วมันมีคนกลุ่มหนึ่งไหมที่หมายความว่า โดนเขาเรียกว่า แสงสีเสียงเนี่ยคือ มาบอกว่าทำร้ายชีวิตหรือว่า เขาเรียกว่าทำแบบถูกแสงสีเสียงเนี่ยล่อไปในทางที่ผิด อย่างเงี้ยครับผม
เรื่องนี้เกิลต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละคนความคิดของแต่ละคนแล้วก็การกระทำของแต่ละคนเนาะ
อ่า อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเราจะระบุไม่ได้เลยว่าวงการอาชีพนี้มันจะต้องไปพัวพันกับอะไรที่มันเป็นสีเทา
อืม
แต่ด้วยความที่เราอยู่กับแสงสีเนี่ยมันมีบ้างแหละที่จะแบบ แวบนึงหลงผิดไปแวบนึงเกิลพูดในฐานะของตัวเองละกันจะไม่ได้ก้าวก่ายถึงใครคนที่ดีคนที่ทำงานดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันยาเสพติดผู้ชายก็มีที่เขาตั้งใจมาทำงานแล้วก็รักอาชีพเนี้ย
อ่าครับ ครับ
ก็มีเราเจอคนผู้คนมากมายแล้วก็เจอแบบว่าคนที่ทำงานตรงเนี้ยเยอะมาก
ครับ
เราก็เห็นมาทุกรูปแบบเราพูดในมุมมืดของตัวเองดีกว่าว่าวันที่เราหลงแสงสีเนี่ยวันที่เรา ได้งานเยอะๆวิ่งงานหลายรอบ
ครับ
แล้วเราก็หลงไปกับคำชื่นชม
ครับ
คนชื่นชมคนชอบได้เงินมาเยอะๆ
ครับ ครับ
เราก็หลงระเริงได้เงินมาง่าย
ครับ
เราก็ อ่ะเพื่อนเล่นยาเราก็ไปเล่นด้วย
อืม ครับ
ด้วยความที่แบบ การ performance บนเวทีอ่ะเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยเนี่ย นักร้องไอดอลของเราเนี่ย
ครับ
เขาใช้ยาเสพติด
ครับ
ตัวเนี้ยเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราใช้ยาเสพติดตัวเนี้ย เข้าไปเนี่ย feel กับความรู้สึกมันเป็นยังไงแล้วเราก็เอามาปรับใช้ในการแสดงซึ่งแทนที่เกิ้ลจะลองเพื่อให้รู้เกิ้ลกลับไปลองแล้วไปรักมัน ก็เลยกลายเป็นคนที่ติดยาเสพติดนะช่วงนั้น
ครับ
มันทำให้เราถึงจุดดิ่งของอาชีพนางโชว์ช่วงที่เกิ้ลหายไปเนี่ย จากคนที่กำลังเป็นดาวรุ่งงานเยอะๆก็กลายเป็นว่างานหายเพราะว่าเราเริ่มไม่มีระเบียบวินัยในตัวเองในการทำงาน
ครับ
เริ่มที่จะปล่อยร่างกายโทรมเราก็ไม่ได้ดูดีเหมือนช่วงแรกๆที่เรามาทำงานมันก็ทำให้เราขาดโอกาสหลายๆทางไปมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิ้ลรู้สึกว่าเกิ้ลควรจะถอยตัวออกมาจากอาชีพนี้แล้วก็เก็บตัวแล้วหลังจากนั้นก็คือก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้คือในมุมมองของเกิ้ลนะ
ครับ ครับ พี่เกิ้ลบอกได้ไหมครับว่าเป็นยาอะไร
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยทั้งเป็น
ไอซ์
เริ่มตั้งแต่ยาบ้า
ยาบ้า ครับ
ยาไอซ์
ครับ
เค ยาอี
ทุกอย่างจริงๆครับ
ทุกอย่างจริงๆอ่าฮะจนหนักสุดก็คือ เข็มฉีดยา
เราแค่อยากลอง หรือว่าเราคิดว่า สังคมรอบข้างเราเนี่ยผู้คนใช้อาจจะเยอะหรือเปล่าเราถึงถูกดูดไปคือชีวิตพี่ไปได้สวยอะครับถ้าคนชีวิตไปได้สวยเนี่ยส่วนมากเขาก็จะไม่คิดถึงยาเสพติด
อือฮึ
แต่อยากให้พี่ตีแผ่ว่าทำไมในเมื่อชีวิตนางโชว์ไปได้สวย เราถึงอยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างเงี้ยอย่างเสือเป่งเนี่ยก็เคยมี episode ของการโรคซึมเศร้าเราอยากที่จะลืมความเครียดอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอที่จะ
อือฮึ
relate ได้ แต่เคสเนี้ยคือในเมื่อชีวิตมันไปได้สวยอะทำไมถึงอยากไปเล่นยาครับพี่
ความหลงระเริงไงคะอย่างที่เกิ้ลบอกว่า
ครับ
ความอยากลองว่า feeling ของการที่จะใช้ยาเสพติด ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยที่นักร้องไอดอลของเราที่เรา performance เป็นเขาอยู่เนี่ย
อื
เราอยากรู้ว่า
ม
feeling ถ้าเขาเสพไปแล้วแล้วเขาขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเนี่ยเขาจะดีดขนาดไหนเขาจะมีความรู้สึกยังไง
อ๋อครับ ครับ
เออแต่กลับกลายเป็นว่าพอเราลองแล้วเรารู้แล้วว่าเนี่ยฤทธิ์ของมันเป็นแบบนี้เรากลับไปชอบไงชอบอาการตรงนั้นไงก็เลยทำให้เราอ่ะ
ครับ ครับ
เล่นมา
ครับ
เล่นมัน
ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเล่นไปเรื่อยๆพอเราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนคนศีลเสมอกันอ่ะพอเราเริ่มเข้าไปในวงการของยาเสพติดปุ๊บเราก็จะรู้จักคนที่เป็นคนเล่นยาเสพติดด้วยกันมันเหมือนกฎแห่งแรงดึงดูดซึ่งมันก็จะดึงคนพวกนี้เข้ามา
ครับ
ในรอบตัวเราแล้วก็จากคนนึงอ่ะเราไปเล่นอันเนี้ย
ครับ
คนนึงก็ชวนเราไปเล่นอีกอันนึงแล้วก็ชวนไปเล่นอีกอันนึง เราไม่ได้โทษสังคมว่า คนรอบข้างเราไม่ดีเราชวนเขามาชวนให้เราเป็นคนไม่ดีแต่เราต้องโทษตัวเองก่อนว่าทำไมเราหนักแน่นไม่พอที่จะเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ถ้าเราแค่บอกว่าเอ้ยเราไม่เล่นทุกวันนี้ก็ยังมีคนชวนก็เล่นแต่ก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอิ่มตัว เราเล่นมาหมดแล้วอะ ชวนไปเราก็ไม่ได้อยากไปเล่นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราหมดเลยอะ
ครับ ครับ ครับครับ
ช่วงนั้นใจเราแบบ ยังรู้สึกสนุก ยังรู้สึกว่า happy กับอาการตรงนั้นแต่ตอนนี้เราเจอความสุขจริงๆแล้วว่าเราทำงานแล้วมันมีความสุขมากกว่าเราเดินออกไปแล้วแบบเราสามารถมองหน้าคนอื่นได้แบบ เต็มๆอ่ะเพราะว่าตอนที่เล่นยาเสพติดก็คือจะหลบสายตาคนไม่กล้ามองหน้าใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึก ไม่เล่นน่ะดีกว่า
คือผมรู้เลยว่าพี่อีเกิลเนี่ยไม่อยากที่จะพาดพิง คนอื่นๆ
ใช
อาจจะเป็นเพ่ราะว่ากลัวคนมาดูคลิปนี้และจำพี่อีเกิลได้แต่คราวเนี้ยคือ สำหรับคนที่ไม่ได้คลุกคลี แวดวงนางโชว์หรือแวดวงกลางคืนเนี่ยอยากให้พี่อีเกิล พูดได้ไหมว่ามันมีเขาเรียกว่ามิติของโลกกลางคืนไหมที่ว่ามันง่ายไหมที่ว่าเราจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าเท่าที่พี่เห็นเนี่ยมัน ถ้าตามสถิติแล้วคนที่ทำอาชีพนางโชว์หรือทำอาชีพที่อยู่ในผับในบาร์กลางคืนเนี่ยมันมีสัดส่วนที่มันมากกว่าคนทั่วไปไหมในทัศนะของพี่เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าจากที่เคยเห็นนะ
จากที่เคยเห็นน่ะถ้าจากที่เคยเห็นครับ
ก็ถามว่าเสี่ยง การสุ่มเสี่ยงที่ไปอยู่ณจุดนั้นน่ะมันมีมากมันมีมากจริงๆเพราะว่า ต้องบอกเลยว่ามันเป็น วงการกลางคืนเนาะแล้วพวกเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงกลางคืนช่วงคนเที่ยว
ครับ มันจะมาด้วยกันเป็นแพ็กเกจ
มันจะมาด้วยกันทั้งเหล้าทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
จากเหล้าก็ไหลไปเป็นอีไหลไปเป็นนู่นเป็นนี่ เพราะฉะนั้นมันง่ายค่ะมันง่ายมันง่ายจริงๆไม่ว่าจะวงการกลางคืนน่ะทั้งนักดนตรีทั้งนักร้องทั้งอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันหมด
ครับ ครับ
อือฮึ
คราวนี้เนี่ย ภาพของมายาคติละกันของคนทั่วไปเนี่ยที่มองนางโชว์เนี่ย ส่วนมากจะชอบมีมายาคติว่านางโชว์เนี่ย จะต้องเสียเงินกับการเปย์ผู้ชาย คราวเนี้ย มายาคติของคนทั่วไปนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างเราดูสื่อเราดูอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเป็นกระเทยขออนุญาตใช้คำนี้จะต้องเสียเงินจะต้องเลี้ยงผู้ชายจะ
อ่าฮะ
คือ อาจจะเป็นบทบาทของสื่อเองที่ตีมายาคติอย่างเงี้ยจากที่พี่ คุกคีกับนางโชว์ด้วยกันเนี่ยมันมีความเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนอะครับ
50-50เลย เพราะว่าถ้าเรา
อ่าครับ
อย่างที่เกิลเห็นมานะคนที่เลี้ยงผู้ชายก็มีคนที่ไม่ได้เลี้ยงผู้ชายก็มีบางคนเขา happy กับการอยู่กับเพื่อนบางคนเขาไม่ได้โฟกัสว่าเขาชีวิตเขาจะต้องมีคู่เพราะเขารู้ว่าเขาเกิดมาเป็นอะไร
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าเอ้ยเขาจะต้องมีผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเนี่ยสำหรับตัวเกิลเองน่ะ
อ่า
ถามว่าเลี้ยงผู้ชายไหม เรียกว่าซื้อกินดีกว่าซื้อกินสบายใจ
อ่าครับ
ครั้งเดียวจบรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยจ่ายครั้งเดียวจบแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าส่วน
คือไม่ได้คือไม่ได้ทุ่มสุดตัวเขาเรียกว่ามีร้อยจ่ายร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไหมมีไหมในวงการมีเยอะไหม
มันอย่างว่าแหละ มันก็มีคนที่แบบว่าได้เท่าไหร่ ให้หมด
ให้หมด อ่าครับ
ได้เท่าไหร่ให้หมดให้ผู้ชายเป็นหนึ่งหนึ่งเดียวของการโฟกัสในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือแบบทั้งบ้านทั้งรถก็ให้ผู้ชายแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยที่เราเห็นว่า เขาเป็นนะ
ครับ
คนที่ไม่เป็นก็มีคนที่เป็นก็มีแต่ว่าคนที่ถอนตัวออกมากลางคันเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่และอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
ครับคราวนี้เนี่ย ในแวดวงนางโชว์เนี่ย คือ อย่างเสี่ยวเป่งเนี่ยเวลาไปเห็นผู้หญิง เขาทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งมันมีทุกอาชีพทุกวงการนะครับแต่เรารู้สึกว่าโดยจริตของสาวสองหรือกระเทยหรือเกย์เนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความเป็นตัวแม่เนี่ยอยากให้พี่อีเกิลเล่าว่ามันแย่ไหมหรือว่ามันสังคมเนี่ยมันเลวร้ายไหมหรือว่ามันแค่
อือฮึ
สื่อเขาไปตีให้มันแบบดูเลวร้ายกว่าที่มันเป็นจริงอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงการแข่ง
การแข่งขันกันในแวดวงของนางชิงดีชิงเด่นของนางโชว์
แย่ง ชิงดีชิงเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะ มีแน่นอนใครบอกไม่มีนี่
<laughs>
ตีเลยนะ
ครับ
มีแน่นอนเพราะว่า ทุกสังคมอ่ะมันมีอยู่แล้วอย่างที่คุณเป็นบอกว่ามันมี
ครับ
ไม่ว่าจะทำงานอะไรอ่ะมันมีการแข่งขันกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเกิ้ลก็โชคดีที่ว่ามันไม่ได้เกิดกับตัวเกิ้ลเองเพราะว่าเราเจอรุ่นพี่ที่ดี พอวันหนึ่งเราได้กลายเป็นรุ่นพี่เราก็จะสอนให้น้องอ่ะ ในอนาคตถ้าน้องเป็นรุ่นพี่น้องก็ต้องเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้ความรู้
ครับ
เราต้องเป็น role model ให้กับคนอื่นๆได้ เราไม่ต้องแข่งขันกับใครก็จะสอนน้องอย่างนี้ตลอดว่าไม่ต้องแข่งขันกับใครแข่งขันกับตัวเอง
ครับ
เราหลุดออกมาจากกรอบที่ตัวเองเป็นอยู่ให้ได้หลุดมาจากกรอบความสามารถตัวเองให้ได้แล้วเราก็แข่งกับตัวเอง
อ่าครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปแบบฉันสวยกว่าคนนี้ฉันเก่งกว่าคนนี้ฉันทำอันนี้ได้ฉันเต้นแบบนี้ได้ไว้เธอเต้นไม่ได้นะอะไรเงี้ย แต่สมัยก่อนเลยอ่ะมันมีขนาดที่แบบว่าสาดมาม่าใส่กันอะไรเงี้ย
อ๋อสาดดีดีไม่ใช่น้ำกรดนะแค่สาดมาม่าใส่กัน
แบบว่า อ่าฮะสาดมาม่าใส่กันอะไรเงี้ยแบบ
ครับ
มันมีแหละ
อ่าครับ
แล้วก็รุ่นพี่บางคนที่เราเห็นมาเขาก็แบบอ๋อสวยเหรอสวยอาจจะกรีดชุดอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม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 
ก็แกล้งกันอะไรเงี้ย
ครับซึ่งมันก็มีทุกวงการแหละเนาะ
แต่เด็ก มันมีทุกวงการมันมีทุกวงการ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราโชคดีที่แบบมันไม่เกิดขึ้นกับตัวเราไงเราเห็นแค่คนรอบข้างเป็นกันอะไรเงี้ยบางครั้งต่อหน้าแบบคุยกันดีมากเลยแบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอลับหลังแบบโอ้ฉันไม่ชอบเลยว่ะทำไมแบบ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็มีอยู่แล้วแหละ
คราวนี้เนี่ย part ต่อไปเนี่ยอยากจะขออนุญาตคุยเกี่ยวกับเชื้อ HIV นะครับ <laughs> ก่อนอื่นเนี่ย
<gasps> จริงเหรอ